อีกครั้งหนึ่งคลิปก่อนเราเจอตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ด้วย วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ซึ่ง ไม่มีกล่อง ใช่ไม่มีกล่อง เราจะต้องเอาชีวิตรอด กัน แล้วเหมือนได้เสียอะไรด้านล่างด้วย ไม่มีอะไรหรอกมั้งตัดไม้ดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำคือตัดไม้ นั่นเอง ตอนก่อนผมเริ่ม จะเริ่มคลิปปุ๊บผมเจอพิ ผมเจอพิกัดด้วย ใครก็ไม่รู้ส่งพิกัดมา เราจะต้องไปพิกัดพิกัดนั้นกัน เก็บ stick เก็บ stick เฮ้ยเฮ้ย stick ปึ๊บอ่า เราจะต้องไปตรงไหนกันนะ อืม ทำให้รู้สึกว่าแถวนี้มันแปลกๆนะเนี่ย แปลกมากแปลกโคตรๆแบบ แปลกสุดๆอ่ะโคตรแปลกเลย แปลกยันเห็นหินเอา งั้นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วมากหรอกว่า อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ เออ หวังว่าในเซิร์ฟนี้จะไม่มีใครอยู่แล้วกัน พิกัดที่เราได้ ได้เห็นมาในนี้มันคือพิกัดอะไรนะ ลบสาม เจ็ดแปด เก้าทำไมโค้ด ขึ้นหน้าจอแล้วเนี่ย <coughs> เออตอนนี้เราต้องไปละ แปลกมากเลยแฮะ แปลกแบบแปลกสุดๆแปลกจนน่าสงสัย แบบเหมือนอย่างกับมีก็อดซิลล่ามาแถวนี้ เอาฝนตก ฝนตกแล้ว แล้วก็แหลกด้วย แหลกมาก แหลกมากมาก เราจะต้องตรงไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงสามร้อย งั้นก็ทำแลบไปตอนนั้นเลยก็แล้วกัน เย่มาถึงหมู่บ้านแล้ว ดีใจมากเลย เฮ้ย อะไรด้วย นั่นมันอะไรล่ะสิ่งปลูกสร้างรูปแบบใหม่แล้วนะ นั่นคือสิ่งปลูกสร้างรูปแบบใหม่อ่ะ ลงมาไหนเนี่ย ไปดูสิ่งปลูกสร้างตรงนั้นดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า น่าแปลกมาก อะไร เอส ซี พี เก้าสามเก้า ที่นี่มี เอส ซี พี ด้วยเหรอนี่ นั่นใครนะ ไม่สนใจ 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 ไม่สนใจเรื่อง เอส ซี พี ถึงแม้เราจะได้เสียงปืน sniper ก็เถอะ มันมีคนกำลังยิงนั่นน่ะ อืม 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 น่าสงสัย น่าสงสัย What the fuck is this? คุณครับ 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 รู้จักอันนี้ไหมครับ เอส ซี พี เก้าสามเก้า ครับ รู้จักไหมครับ ข้างหลัง คุณรู้จัก เอส ซี พี เก้าสามเก้า ไหมครับ อยู่ไหนแล้วครับ คุณพูดอะไรครับ โอเค ถือว่าเราผ่าน mission ละ แต่ mission วันนี้คืออะไร quest ในการอัพของ คุณพอจะมี quest อะไรให้ผมทำไหมครับ quest อะไรครับ ทำไมครับ ให้ผมขุดเจาะแล้วครับ ขึ้นฟ้า แล้วเด็กลงมา เนี่ย ไม่เข้าใจที่จะสื่ออะ แล้วเข้าใจแค่ที่จะสื่อเลยนะเนี่ยเบนดี้บอสเข้าใจ ทำอะไรเหรอ ทำอะไรเออเอ้ยเอ้ย ว้าเลื่อนรถ ตีได้ไหมเนี่ย โอ้โหตีไม่ได้เองนี่ นี่เปิดสุดโกง ทำไมตรงนี้มันดูเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ย เหมือนจุดจุดนี้มันเคยมีการทำอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยนะเนี่ย Mission complete เหรอ อืม แต่วันนี้ภารกิจของเราคืออะไรกันนะ ปกติเราจะต้องมีภารกิจนะ อืมน่าสงสัยซะเหลือเกิน มาซะสิใครพูดนะ กำลังฆ่าคนแบบ เป็นที่จะกินเลือดคุณน่ะ นี่นะ อืมซอยจุ๊อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าสวัสดีครับทำอะไรครับ อะไรครับ อ่ากระสุนใกล้หมดเลย ได้เวลาในการ โกเลมแตก หนึ่ง มีศพคนตายด้วย ฮัลโหลนะ โอ้ยโอ้ยอะไรของมันวะ นี่มัน เอส พี เนี่ยนะ ภารกิจคืออะไรครับเนี่ย ตอนนี้คุณมีภารกิจอะไรให้ผมทำเหรอครับ
รอแป๊บ
เสียงใครวะ ก๊อตเหรอ
ใช่
ก๊อตเก่งพูดนี่นะ แล้วนี่ใครเนี่ย ถามเถอะ ชื่ออะไรเนี่ย โอเค ไปละ ไม่อยู่ <laughs> ไปละ ไปดีกว่า
มานี่ก่อนสิ
อะไร
ให้ได้อะไรนะ
ฮะ
ให้ได้อะไรนะ
โควิด พี เอ็ม สองจุดห้า
ฮะ
โควิด
โควิด เหี้ยอะไรคือโควิด เดี๋ยวฉันจะให้สมุดนายแล้วกันนะ
ขอมีดหน่อยดิ มีดหน่อย เอาไว้เฉือนคอคน เอาไว้เฉือนคอคนเลย คุณต้องทำลายภารกิจให้ผมใช่ไหม และเพื่อรับรางวัลใช่ไหม
ใช่
จริงดิ โอเค ภารกิจอย่างแรกคือผมต้องฆ่า เอ็น พี ซี หนึ่งตัวใช่ไหม
ไม่
ฮะ วันนี้อิง เบนดี้ไม่ได้ครับ เขาไปต่อยหน้าแล้ววันนี้เบนดี้เขาจะใช้ปืนในการกำจัดศัตรูนะ
แป๊บหนึ่ง
เค
มารับไป
อืม ดาบที่โกที่สุดนี่ต้องค้ำได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อะไรวะ ฆ่าซอมบี้ ทั้งหมดสิบตัว รวมถึงคนด้วย
ไม่
แล้วซอมบี้อยู่ไหนอะ
ฉัน ไม่รู้นะต้องไปหาเอง
เอส พี
เอาเลย
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย เอาชิบหาย เปลือกระสุนวะ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ยิงแม่งให้ตายฮะ
พี่กิ้ง ผมเจอเทเวอร์เดนสัน ผมเจอสังโภเวสี
วิ่งมา
อะ เฮลมีก็อตกิ้ง ตอนนี้ผมกำลัง ตกอยู่ในสถานที่ผมไม่รู้จัก ผมอยู่ในจุดเกิด เจอแล้วซอมบี้ โทษอะไรวะ เออเดินผ่านไปดีกว่าสนใจดีกว่า
ไม่คิดว่าน่าจะยังไม่รอดนะ
ใช่คิดว่ายังไม่รอดเพราะสองตัวนั้นมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่เพื่อนนายเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสามารถ enchant ได้ไหมนะ
ไม่น่าได้
enchant ได้มันจะดีมาก
ไม่น่าได้โดยเฉพาะไอ้ตัวหัวสว่านนั่นน่ะ
แป๊บ
เฮ้ยมันฆ่าเด็ก
ใคร
ไอ้เชี่ย
หนีดิหนีหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ my god กูโดนเอส
เอ้ย
ซี พี หกหนึ่งศูนย์ มึง set spawn point ให้กูสิ ฆ่าไปแล้วนะหนึ่งตัว
ฉันไม่อยากจะฆ่า
มันเกิดมาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกแล้วอ่ะ
ใช่
มันต้องการอะไรจากชีวิตกูเนี่ย
ตอนนี้ผมก็เจอแมวหนึ่งตัว
อย่าฆ่ามันอุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ซึ่งไม่มีกระสุน
แมวเหี้ยวะเนี่ย ไม่ใช่แมวแล้วหนีหนีหนี
หนีมาเปื้อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอส ซี พี แมวตัวอะไรวะเนี่ย
ซี พี แมวอ่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ได้ ซี พี แมวอ่ะต้องตาย ตายคามือกูเลย
มันตายแล้ว
โหเยอะเยอะ
เก้าสามเก้ามาอีกแล้ว
ถอยถอย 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 ถอย
กูถอยอยู่เนี่ย
ถอย
วิ่งเลยอย่างกับหมาเลยเนี่ย
ตบเลย
วิ่งเร็วอย่างกับหมา
กูว่านะปืนสมัยนี้แม่ง โคตรเหี้ยเลย เออชีวิตมันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่ได้เหรอ แทน ก็วางทำไม อ่ะลองกินยาให้ดู น่าจะกินได้นะ
ไหนยาเนี่ยนะ
ใช่ กินได้เปล่า
มันไม่ใช่อาหาร
มันต้องใช่เจ
นี่มันไรเฟิล
ฮะ
มันมีขึ้นบอกว่าไรเฟิล มันมีขึ้นบอกว่าไรเฟิลอ่ะ
ว่าไงนะ เอ๊ะ ทำไม
โอเค ขึ้นไม่ได้เออขึ้นได้ละ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
มาได้ปืนมาแล้วนะครับ จังหวะนี้เราได้ปืนพกมา ปืนพกพานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยแม่งมุดดิน โอเค จังหวะนี้เราจะต้องทำอะไรกันดี นะ เราควรเป็นนี่ ตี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อืมเดี๋ยวก่อน
อย่าอย่าอย่าผม
ซื้อเข้าน้ำเมื่อกี้เองแล้วมึงเอาอะไรไปนะ
เอางัด imposter ผมมีนี่ครับ
มันคือระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ระเบิด
คืออะไร
ไม่รู้
บอกแล้วฉันจะเอามาแล้วมันก็จะเสียของมัน
ไม่รู้ ก็ดูดิ
เป็นชุดเหรอ
รู้สิ
เหี้ย อีเปรต
บอท
ขอร้องเดียวอย่าให้บ้านกูพัง กูก็เอามึงกูก็เอามึงมาเลี้ยงได้นะให้กับกูให้อาหารมึงเออระวัง
บ้านไม่พังหรอก อะ
กูเตือนแล้วนะอีเปรต
คือโอ้ no บอสมันพูดคำนี้มาด้วย no
สามศพสามศพมีสมันมีสมัน มีสมันมีสมัน
เฮ้ย
สมัน
เก็บของไหม มันให้อะไรมา กูได้ sniper มา
นั่นมันแมวที่มันฆ่าฉัน
แบบนึงไหนวะอยู่ไหนวะ
ว่าไงเจ้าแมว What is this?
What is this? What the fuck is this?
เฮ้ยมึงทำมึงทำนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงตายนะเว้ย มึงตายนะเว้ยมึงตายนะเว้ย มึงตายนะเว้ย
ไม่มีวิธีการทำมีดเลยวะเหี้ย
แล้วนายเสกปืนกูไปเหรอรู้สึกปืนหายนะ
ปืนอะไรหาย
รู้สึกปืนในตัวกูหายนะเนี่ย
ไม่มีปืนหาย กูเสก กูทำการอันนี้มา กูทำมา กูทำอันนี้มา
ได้ของมา
ก็คือตอนนี้กูมีอันนี้มา ซึ่งมันเป็นส่วนผสมหลักในการทำอาวุธ enchant อะไรไม่รู้เนี่ย enchant เอาไปเลยไม่รู้
นี่คืออะไรเนี่ยขอลองพูดหน่อย ไม่เห็นมีเหี้ย
ต้องให้กูขุดดิ กูขุดได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
กูสามารถขุดได้ไม่ใช่เหรอ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.